ไหนไหนไหนเจอเห็ดแล้วนะครับผม เดี๋ยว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  มาพบกับ pataki อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะไป อ่า เก็บเห็ดกันนะครับ เก็บเห็ด แบบสไตล์อีสานอีกแล้วนะครับผม ก็ เราจะออกเดินทาง ตอนนี้ก็เวลา จะหกโมงแล้วนะครับ ก็เราจะไป เก็บเห็ดว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ เราจะไปดูกันวิธีการเก็บเห็ดเป็นยังไงนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ คลิปนี้ เราจะทำอะไรกัน ได้เยอะไหม เราไปดูกันเลย ไป ครับตอนนี้เราก็ถึงในป่าแล้วนะครับผม บรรยากาศในป่านะครับ เราก็มา เดิน หากันเลยนะครับผม ว่า เราจะเห็น เราจะเห็นเห็ดหรือเปล่านะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศบรรบรรยากาศในป่านะครับผม อื้อหือ ว่าเราจะเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะครับ เจอแล้ว เดี๋ยวเราจะบอก เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า มันเป็นยังไง เงียบมากนะครับ ในในป่า นี่นะครับ เราก็จะหา ใช้อันไม้นะครับ ไม้ นี่ ไม้แบบ หาไม้แบบนี้นะครับ อ่า เขี่ยแบบนี้นะครับ เขี่ยหานะครับ ว่าเราจะเห็นหรือเปล่า ไม้หักแล้ว เขี่ยหานะครับ นี่ก็บรรยากาศในป่านะครับผม มาหาเห็ดนะครับ มีเห็ด เยอะแยะมากครับ นี่เราเจอแล้ว ใช่หรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ ใช่ไหมวะ โอ้โห ไม่ใช่นะครับผม เดินต่อไป ก็กดฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม นี่ก็มี คนมาหาด้วยนะครับผม เราจะเจอหรือเปล่านะครับ อ้าว ไหนไหนไหนเจอเห็ดแล้วนะครับผม เดี๋ยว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  เราเจอเห็ดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางไหน เจอแล้วนะครับ นี่ โอ้ ดอกใหญ่มากเลย นี่ เห็ด
เห็ดละโงก
เห็ดอะไรนะ
เห็ดละโงก
อันนี้เป็นแม่นะครับ อ่า นี่เห็ดละโงกนะครับเขาเรียกเห็ดละโงก โอ้สวยมาก กำลังสวยเลย เห็ดละโงกดอกใหญ่มากนะครับ นี่ นี่วิธีการ การดูเห็ดดูยังไงครับ
ดูที่
ว่ามันไม่มีพิษไม่มีอะไร
ดูดูที่ตีนแล้วก็ดูที่ที่ขาค่ะ เพราะว่าขาตรงนี้มันจะเป็นโกนๆมันไม่ตัน แล้วจะมีรอยแมลงแมงกินด้วย
อ๋อ อ่า นี่แหละ ถ้าแมลงกินได้ คนก็กินได้นะครับผม ถ้าแมลงไม่กิน อันนั้นเขาเรียกว่าเห็ด เห็ดอะไรนะ
เห็ดเห็ดเห็ดเบียร์เห็ดเมา
เห็ด เห็ดเมานะครับ กินแล้วเมา เราก็จะหาต่อไปนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งดอกแล้ว อันนี้ป่าแรกนะครับ เราจะไปอีกป่าหนึ่งอยู่นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็หา ถ้าคุณชำนาญเคยมาแล้วก็จะรู้นะครับ ว่าเห็ดมันออกที่ตรงไหนนะครับ ป่านี้ ถ้าไม่ชำนาญจริงไม่เห็นนะ เราก็เจออีกแล้วนะครับผม แม่นบ่ นี่ แม่นบ่ ฮะ ได้อยู่บ่ ฮะ กินไม่ได้บ่ อันนี้กินไม่ได้นะครับผม โอ้นึกว่าเห็ดกินได้ ตายแล้ว กอนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ นี่นี่นี่เดี๋ยวเพิ่งดู นี่นะครับ เห็ดกอ หนึ่งดอกนะครับ
ดอกที่สองอยู่นั่น
หนึ่ง ถ้าเห็ดกอนี่มันออกเป็นเป็นหมู่เป็นกลุ่มนะครับ เป็น นี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดกออีก นี่ เห็ดกออีกแล้วนะครับ นี่ กินได้นี่ อันนี้กินได้ นะครับนู่น เก็บไหมครับ รอเลยครับ ขี่อยู่ครับ อย่าเพิ่งมาเด้อครับ ขี่อยู่ ฟังนี่ขี่อยู่เด้อ นี่นะขี่อยู่ นี่ เห็ดกอ นี่เห็ดกอนี่เป็นแบบนี้นะครับ โอ้ มันออกมันออกเป็น อ่ากลุ่มเป็นเป็นจุ่มเป็นจุ่มนะครับ นี่ ให้กินได้นี่แมลงแมลงรอยแมลงกินนะนี่ เนี่ยรอยแมลงกินแสดงว่าเรากินได้อ่ะ หลอดละ
ครับดอกนี้โคตรสวยเลยครับ
ดอกนี้สวยมากนี่ดู ดูเพื่อนๆอื้อหืออย่าลืมกดแชร์กด ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นู่นออกอีกเรื่องฝั่งนู่น โอ้ เราน่ะจะมีความหวังแล้วตอนนี้เดินมาสามสิบนาทีกว่า แต่ว่าห้ามเสียงดังนะครับคนก็เยอะเหมือนกัน เราห้ามปาก การเก็บเห็ดนะครับ นู่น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 แดงๆนู่นครับแม่นบอ แม่นเลยครับ อย่างสวยเลย โอ้นี่แหละ เพื่อนๆก็ ถ้าสนใจก็ลองศึกษาดูนะครับวิธีการเก็บเห็ด แบบสไตล์อีสาน นะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับหนึ่ง มันออกมันออกเป็นเป็นกลุ่มเนาะ เห็ดพวกนี้นะ เป็นออกเป็นหมู่ๆนะนี่ นี่แดงๆนี่ นี่ เออ เรา ต้องดูให้ละเอียดนะ ดู ดูให้ละเอียด ว่าห้ามเหยียบมันด้วย มันจะแดงๆ นู่น นี่ โอ้ปาก เอ๊ะ จะมีอีกนะ ค่อยๆเก็บไปนะ ไม่ต้องรีบนะตอนนี้ อืม เดี๋ยวเราดูอีกว่า เราจะเจอหรือเปล่า เดินมาสามสิบนาทีเพิ่งมาเจอกลุ่มนี่แหละครับ เอาอีกแล้ว ดอกเล็กๆนี้ก็กินได้นะครับเราต้อง อร่อยมากนี่ อย่างแซ่บเลยน้องโอ้หล่น แตกเลย มันเบาบางนะเห็ดพวกนี้นะ เบาบางมาก ระวังเหยียบด้วยนะมันจะมีใบไม้บังหรือว่าปิดอย่างนี้นะเราก็ดูดีๆนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่ดู แต่ว่าก็กินได้อยู่ นี่ นู่นอยู่ใกล้ๆเราก็มีนะ โอ้แตกเลย หมุนอุ้ยปุ้ยแต่เราก็กินได้นะครับ กินได้ แพงกว่าเนื้อนะบอกเลยเห็ดนี้แพงกว่าเนื้อเห็ดเห็ดเห็ดธรรมชาตินี่ เห็ดธรรมชาตินี่แพงกว่าเนื้อนะ แพง หายาก หาแบบ สไตล์อีสานบ้านเรานะครับก็ ตอนนี้ก็เวลาจะหกโมงแล้วครับหกโมงหกโมงน่าจะหกโมงแล้ว
นี่ครับมันอยู่ใกล้ๆเอง สายตาเราไม่
ตาเราไม่ถึงเองนะครับมันอยู่ใกล้ๆเองนะครับ ต้องตาดีๆ นี่แหละเวลาหกโมงมันมาแล้วเห็ดมันออกแล้ว มันจะออกเป็นชั่วโมงนะ ประมาณนี้ ก็ดูดีๆนะครับ ที่เดียวนะครับประมาณตอนนี้ก็ได้ ได้มันกี่ดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะดูกัน โอ้โหเยอะเลย เยอะไหม ก็ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในทำววิถีของเรานะครับวิถีอีสานบ้านเรานะครับ ก็เราจะ ถ่ายแบบนี้ให้ท่านผู้ชมดู ว่า ธรรมชาติบ้านเรามันเป็นยังไงบ้างนะครับยังอุดมสมบูรณ์หรือเปล่านะครับคนที่อยู่ไกลบ้านนะครับ ก็ ยังยังดีอยู่นะครับ เห็ดอะไรนะครับเขาเรียกว่าเห็ด
ก็
เห็ดก่อ แดงๆนี่เขาเรียกว่าเห็ดก่อนะ
หรือว่าเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากใช่ไหมครับ น้ำหมากเห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดก่อนั่นเองนะครับ ก็สีสันมันสวยกว่าเห็ดอื่นๆนะครับ
รสชาติก็อร่อย
รสชาติก็โอ้อร่อยกว่าเนื้อ คนที่กินเจนี่ชอบมากนะเห็ดเนี่ย เห็ดเนี่ยเขาจะไปทำมา เอาอย่าไปทำแทนเนื้อได้พวกนี้ ช่วงนี้เราต้องอยู่กับธรรมชาติ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งนะ
เห็ดผึ้งข้าว
เอาทุกคนจินตนาการว่ามันมันมันเหมือนไหม มันเหมือนอะไร ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยว่ามันเป็นเห็ดผึ้งนี่เขาตั้งทำไมถึงตั้งชื่อว่าเห็ดผึ้งนะครับ
มันเหมือนรังผึ้ง
เออมันเหมือนรังผึ้งหรือเปล่าฮะคอมเมนต์มานะครับ ใช่หรือเปล่า
นี่
ใครกว่าที่ไปบ้านดุงหนูอยู่ตัว
ห้องเนี่ยเนี่ย
เออได้อยู่ตัว นี่ไง
โอ้
จุ่มเดียวเด่น
เอา
หมูที่หาอีกหมูสอง
ก็ตั้งสี่หา มันหลาย
เดี๋ยวมีดมาใส่มันสิปากเห็ดมุน
นี่อันนี้อันนี้ของแม่นะ อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรครับ
เห็ดละโงกเหลียง
เห็ดละโงกเหลียงนะครับ เนี่ย ให้ดูชัดๆ นี่เห็ดละโงก ใหญ่ไหมท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาได้นะ ว่ามันเป็นไง
เห็ดละโงกเหลียงมันจะออกเป็นหมู่หมู่
นึกว่า
มันจะออกเป็นจุ่มจุ่ม
ออกเป็นหมู่เหมือนเห็ดพวกนี้นะ อันนี้ก็ออกเป็นจุ่มๆเหมือนกัน อันนี้ เอ้านี่บางดอกเนี่ยเห็ดละโงกละโงกนะ
อันนี้ละโงกขาว
อันนี้ อันนี้ละโงกขาว อันนี้ละโงกขาวนะ นี่
อันนี้ก็ละโงกขาว
นี่
นี่
ละโงกขาว
นี่ละโงกขาว
นี่ อันนี้ดอกน้อยใช่ไหม
จูมมัน
ดอกมันตูมครับนี่
ยังไม่บาน
ยังไม่บาน นี่ถ้าบานมันมันมันจะเป็นเหมือนดอกเมื่อกี้นะ อ่า นี่แหละธรรมชาติบ้านเรานะ ก็ ดู แพงกว่าเนื้อนะครับ เห็ดเนี่ย เห็ดธรรมชาติ
โลหนึ่งสองสามร้อย
โลละสองสามร้อยนะ
โลละ <coughs> โลละเห็ดละโงกโลละสามร้อย
เห็ดละโงกนี่โลละสามร้อยนะครับท่านผู้ชม ก็คิดกันดูว่ามันแพงหรือไม่แพง
แต่มันก็หายาก
มันหายากมันธรรมชาตินะ
มันจะไม่ออกทุกวัน ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่ง
ปีหนึ่งออกครั้งหนึ่งนะ นี้ก็ เราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับ พอแล้ว อ่า นี่เราก็ได้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ตอนเช้า อ่า นี่ก็เห็ดเห็ดอะไรนะอันนี้
อันนี้เห็ดละโงก
เห็ดละโงกนะครับ อันนี้ก็เห็ด
กอ
เห็ดก่อครับ อ่า ประมาณนี้ เราก็จะกลับบ้านกัน กินข้าว เหนื่อยมากตอนนี้ โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องpatakiด้วยนะครับ เราคลิปต่อไปเราก็จะไปถ่ายไหน เราก็จะไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยว ถ้าลงคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทืบไลค์เข้าไปนะครับ ไป